ถ้ากลางวันเอามันได้อยู่
ไลฟ์แล้ว
<coughs> ยังไม่เลิก
ไลฟ์แล้วโธ่ สวัสดีครับผมสวัสดีครับนะครับ เข้ามาก็รบกวนกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับสวัสดีนะครับกำลังเดินทางไปที่จังหวัดน่านนะครับจังหวัดน่าน ไม่รู้มีอำเภอมีที่เที่ยวอะไรบ้างนะครับที่น่านนะ กำลังจะขึ้นเหนือกันนะครับมากับพี่เหินรูปหล่อนะครับพี่บีเหิน ใครอยากชวนดื่มเหล้าก็โทรมาเบอร์พี่บีเหินก็ได้นะครับ พี่เหินบอกว่าถ้าเกิด นะเป็นสาวๆจะพิจารณาเป็นพิเศษนะครับพี่เหิน
ครับ
นะ25 วิวแล้วนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเลยแล้วกันนะครับผมนะ กำลังเดินทางอยู่นะครับก็ มางานนะครับที่จังหวัดอุตรดิตถ์เรียบร้อยไปแล้วนะครับเมื่อคืนนี้แล้วก็รับลูกศิษย์ไปเมื่อวานนี้ด้วยนะครับวันที่4ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ มีดหมอผมได้กลับไปกับไอ้นั่นแน่เลยไอ้แต่แน่เลย ก็
ใช่
อาจารย์หนุ่มก็เดินทาง ล่องลงไปแล้วนะครับที่ จังหวัดกาญจนบุรีส่วนตัวผมนะครับกำลังขึ้นไปที่จังหวัดน่านนะครับ ก็น่าจะไปปัวไปบ่อเกลือเนาะ ที่ปัวมีร้านเหล้าน่าเที่ยวไปเยอะเปล่าไม่รู้แนะนำได้แนะนำหน่อยแล้วกันนะครับ นะที่อำเภอปัวจะมีร้านเหล้า เยอะหรือเปล่าไม่มั่นใจครับเพราะว่าจังหวัดภาคเหนือจังหวัดที่ยังไม่เคยไปคือจังหวัดน่านนะครับผมก็เลยจะเก็บให้หมดนะครับภาคใต้นี่ไปกันหมดแล้ว ผ่านสตูลมั้งที่ผมไม่ได้ไปเนาะ
สตูลไม่ได้ไปเหมือนกันไม่มีเวลา
สตูลผมไม่ได้ไปสตูลภาคนอกนั้นภาคใต้ผมเก็บหมดแล้วครับสตูลอยู่ยะลาอยู่สามจังหวัดก็จริงไม่ได้ไปนะครับมันอยู่อีกฟากหนึ่งไปใช้ปัตตานีนราธิวาสเดี๋ยวเก็บให้หมดแหละนะครับเดี๋ยวปีนี้นะครับเป็นปีแห่งการ นะครับท่องเที่ยวไปหาผู้คนในแถบนั้นนะครับอาจจะได้ช่วยเหลือนะครับช่วยเหลือ ผู้คน ที่เขาเดือดร้อนนะครับนะประมาณนั้นเลยใคร อยู่ ที่น่านหรือว่าอยู่ระหว่างทางเราน่าจะผ่านจังหวัดแพร่นะตอนนี้อยู่อุตรดิตถ์อยู่นะครับ ยังอยู่จังหวัดอุตรดิตถ์อยู่ เดี๋ยวก็จะผ่านจังหวัดแพร่แล้วก็น่านเนาะ ก็เข้าแล้วนะครับ ประมาณ286โลโอ้แต่4 ชั่วโมงนั่นแสดงว่าทางโค้งแน่นอนเลย
คงเยอะ
โค้งเยอะนะครับ คงได้เก็บแบบบรรยากาศชิลๆกินกาแฟนะครับผมเนี่ย บรรยากาศที่แบบเป็นสวรรค์บนดินนะครับที่บอกสวรรค์บนดิน นะ ดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยแล้วกันนะครับผมนะพี่เหินมีอะไรจะบอก FC ไหม
สวัสดีครับ ใครอยู่ที่นั่นเดี๋ยวเจอกันนะครับไปรอที่อำเภอปัวได้เลย
โทรหาได้เน้น
โทรหาได้นะครับเบอร์ผมเนี่ยครับดูหน้าเพจได้เลยครับ
นี่ครับพี่เหินมาด้วยนะครับ
มาเป็น
พัก
GPS ให้อาจารย์ครับวันนี้
เป็น GPS ครับ
จะได้ไม่ต้องทะเลาะกับซีริ
เป็น GPS หรือเป็นภาระก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่สาวสาวพี่เหินมีไหมพี่มีเมียอยู่จังหวัดน่านไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเหรอแล้วตอนนี้พี่มีไหม
ไม่มี
ไม่มีเมียเลย อ๋อเหรอโอ้ตายละแน่นอนจริงๆเลยดูเหมือนกลัวๆนะพูดอะนะ
<laughs>
แล้วก็สาวๆพี่เหินพิจารณาเป็นพิเศษนะครับผมนะเพราะในไลฟ์กับนอกไลฟ์ต่างกันนะครับพี่เหินนะ
ใช่ครับ
ในไลฟ์ดูเป็นคนดีนะครับแต่นอกไลฟ์ก็ดูแล้วกันนะครับว่า จะเป็นสมิงหรือเปล่านะ ดีค่ะโอเคครับสวัสดีครับผมนะเรามาคุยกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับระหว่างทาง นะเดี๋ยวหากาแฟกินก่อนแล้วกัน รู้แล้วแสบคอแดกเหล้าเยอะนะครับเมื่อคืน ก็กินไปหลายคนหลายกลมอยู่นะเห็นพี่แอบไปนอนอยู่ในที่เปย์
หืม
ก็เห็นสักพักไปนอนแล้วก็ลุกขึ้นมากินต่อไง แล้วก็เข้าไปในห้อง
มันแบบมึนหัวกินตั้งแต่บ่าย
โอ้ย อาจารย์หนุ่มนี่ถึงอ้วกแตกเลยครับเมื่อคืนนะคราบอ้วกนี่ในอ่างน้ำเลยครับอาจารย์หนุ่มนะ หาเผื่อด้วยอาจารย์โอเคเดินทางปลอดภัยครับโอเคครับเจวันนะครับอาจารย์ไปปากนายเร็วกว่าครับไปปากนายยังไงว่าไปทางไหนปากนายเหรอ นี่ผมมาทางเส้นอุตรดิตถ์นะครับก็เหลืออยู่ประมาณ283โลนะผมก็ต้องเข้าเส้นนี้
ปากนายคือที่ไหน
สวัสดีน้อง อะไรตุลยลักษณ์เหรอนะครับชบานันนะ ไม่รู้ปากนายที่ไหนผมก็มาเส้นอุตรดิตถ์สวัสดีดุลหลกแดงนะครับไม่มานะดุลดอกแดงแล้วนึกว่าจะมานะครับ พระอาจารย์ดุลนะครับถ้าเกิดเบื่อทางโลกก็มาบวชได้นะครับ
กุฏิยังว่าง
อาจารย์ดุลนะครับกุฏิยังว่างเยอะเลยนะครับอาจารย์ดุล นะ ไหนๆก็กระดอไม่แข็งแล้วนะครับจงละทางโลกดีกว่านะครับมาอยู่ทางธรรมแล้วกันนะอาจารย์ดุลนะ สวัสดีธนากรนะครับสวัสดีก็เลยแล้วกันนะครับสวัสดีเลยแล้วกันไม่เห็นรูปในงานเลยนะไม่ได้ ข้ามกำแพงครับเอาข้ามแพ
ข้ามแพ
ไหนวะ
ใช่มันมีทางแต่ว่าผมยังไม่เคยไปเลยเขาบอกว่า ถ้าจะไปน่านข้ามแพไปอ่ะ
เรา
ใช่ครับ
รถเอาไปได้เหรอ
เอาไปได้ครับ
เอารถข้ามแพไปนะ
ใช่ครับ
แล้วพี่ลองจับบอกดิว่าจับอยู่ที่ไหนนะครับถ้าข้ามแพไปอยากไปลองเหมือนกันเอารถข้ามแพไป
อำเภอนาหมื่น
อำเภอนาหมื่นเหรอ ข้ามแพไงพี่ต้องดูนะดีๆ นาหมื่นไปนาหมื่นรถข้ามแพไปเหรอครับก็เป็นอะไรที่น่าไปและน่าสนนะครับ เอารถข้ามแพไปจังหวัดน่านสวัสดีครับสวัสดีก็เลยแล้วกันนะครับสวัสดีปีใหม่โอเคสวัสดีเลยแล้วกันนะครับพี่น้องชาวจังหวัดน่านนะครับถ้าเจอก็ทักได้นะครับใส่เสื้อแบบนี้แหละนะครับเขี้ยวเสืออยู่ ที่คอนะครับอย่ากระทืบพอแล้วกันนะครับผมนะ ก็ กำลังจะ ไปหาที่พักนะครับอาจจะนอนป่าช้าก็ได้นะครับคืนนี้นะพาพี่เหินไปเปลี่ยนบรรยากาศนะครับนอนป่าช้าทางภาคเหนือนะครับ ให้พี่เหินแก นั่งสมาธิอ๋อข้ามรถเอารถข้ามไปได้เหรอไม่ใช่ดิ
ข้ามได้ครับ
เอารถข้ามเหรอ ค่ารถเท่าไหร่วะ เออดีเว้ยเดี๋ยวมันก็จับไปมันจะใกล้กว่าเลยใช่ไหม
เดี๋ยวผมดูก่อน
มันถึงกี่โมงพี่ลองหาไอ้นี่เลย หาข้อมูลเสร็จปั๊บเราก็ไปไง จะได้เปลี่ยน GPS ไปเลย ว่าไป เส้นนั้น จับไปปากนายครับจับไปปากนายเลยมันปิดกี่โมงไม่รู้จับไปปากนายอ่ะถ้ามันใกล้เราก็ไปปากนายก็ได้ ขึ้นนี่ไปเลยขึ้นเรือเลย เวลาสำคัญกว่า ใช่ไหม ถ้าจับไปปากนายก็กี่โลก็ไม่รู้นะ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับรอดูอาจจะไปปากนายครับที่บอกนะ สวัสดีครับสวัสดีป่าช้าอ๋อไปป่าช้าผมเป็นคนที่ชอบ นะ บรรยากาศแบบนี้นะครับป่าช้าทางภาคเหนือนะครับมันได้อารมณ์ได้ฟีลดีนะครับ ก็ ชอบครับ <laughs> ขับรถขึ้นโป๊ะอ๋อขับรถขึ้นโป๊ะเหรอครับโอเคขับรถขึ้นโป๊ะนะเดี๋ยวจะลองไปดูครับขับรถขึ้นโป๊ะเดินทางปลอดภัยโอเคเดินทางปลอดภัยครับผม ขับรถขึ้นโป๊ะไปได้251วิวนะครับวันนี้ก็ วันที่5แล้วนะครับวันพรุ่งนี้นะครับงดรับลูกศิษย์นะ พรุ่งนี้งดรับศิษย์นะครับผมรับลูกศิษย์อีกทีหนึ่งวันที่13เสาร์ที่13นะครับเสาร์ที่13นะครับเจ๊เบียร์บอกขึ้นแพข้ามฟากอาจารย์โอ้ขึ้นแพข้ามฟากเลย
เอ่อ
ยังไง มัน
118 กิโลจากนี่ไป
118เองเหรอ มันให้ยูเทิร์น
แต่มัน
มันให้ยูเทิร์น
ใช่ครับมันไปทางโน้น
ไปทางนู้นเรามาทางนี้แล้วไปไม่ได้หรอกพี่ทางนี้ใกล้กว่าเชื่อผมเราต้องย้อนไปนู่นเนี่ย
เลาะ เลาะเขื่อนสิริกิติ์ไป
ใช่มันเรามาเส้นนี้แล้วกูจะดิดเอาอย่าใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหลครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณอนัยค่ะ
อะไรนะฮัลโหล
อนุญาตติดต่อจากธนาคารเกียรตินาคินภัทรค่ะคุณอนัยเรียนสายไหมคะ
ว่าไงคะ จ้าว่าไงจ๊ะ
วันทิพย์ที่เคยโทรไปเรียนเชิญสินเชื่อรถยนต์หรือว่ารีไฟแนนซ์ไว้ของคุณ
อุ้ยไอ้เหี้ยโทรกดผิดรีไฟแนนซ์เดี๋ยวเขาโทรมาใหม่ครับโทษทีวันนี้เขาจะให้รีไฟแนนซ์นะเขาจะกดเสียงให้มันดังๆครับไปกดผิดที่ครับ นะ รถคันขาวนะครับงงเหมือนกันครับรีไฟแนนซ์ได้700,000 กว่างงเลยครับนะแต่ผมก็คงไม่ได้เอาอะไรแล้วครับพอดี สัญญามันน่าจะหลุดไปนะครับเดี๋ยวเขาคงโทรมาใหม่ สวัสดีครับสวัสดีครับดอยภูคาดอยภูคาเหรอ ที่เที่ยวมีอะไรบ้างนะครับไหนบอกหน่อยแล้วกันนะครับที่เที่ยวมีอะไรบ้างขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านเลยแล้วกันที่บอกมานะครับ ที่เที่ยวมีอะไรบ้างนะครับที่เที่ยวมีจังหวัดไหนบ้างนะครับบอกมาแล้วกันนะครับ นะ ที่ท่องที่เที่ยวอะไรต่างๆนะครับก็บอกมาสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยโอเคครับ คือเราถ้าเกิดเราย้อนไปปั๊บเนี่ยแล้วเราก็ต้องล่องมาอีกใช่ไหมมันก็เป็นเวลา
ใช่ครับมันเข้าทางน้ำหมื่น
น้ำหมื่นนี่มัน
<coughs> อำเภอนาหมื่นของน่าน
เรา มันเข้าเรามันไปน่านไปเส้นหลักตรงนู้นเหรอเข้ากำแพงเหรอ
เส้นมันเลาะอุตรดิตถ์ ขึ้นไปครับ
เราไม่รู้แล้วนี่เรามานี่แล้วไง นี่มันเหลือแค่276ก็พอแหละ เนี่ยแหละ เดี๋ยวคราวหน้าค่อยขึ้นเรือแล้ว เอานี้เตรียมตัวไม่ทันครับ คราวหน้าเดี๋ยวขึ้นเรือแน่นอนนะครับ ต้องดูน้ำมันดีๆเดี๋ยวแม่งไม่มีน้ำมันอีก นะ วันนี้ไปน่านแล้วนะครับไปจังหวัดน่าน เสาร์นี้งดรับนะครับเสาร์นี้งดรับนะครับเสาร์นี้งดรับลูกศิษย์ รับไปทีหนึ่งวันที่13มีจุดเทียนมีอะไรด้วยนะครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยโอเคครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยโอเค ขอบคุณมากเลยแล้วกันนะครับ G G G อะไร G นะ เอาโอเคครับเดี๋ยวเราค่อยไลฟ์ต่อแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ